สวัสดีจ้าเจจ้า วันนี้เจจะมารีวิว รถไม่มีใบขับขี่ ของเพื่อนเนาะความยาวของรถนี่ ประมาณ2 เมตร ให้ดู <laughs> ดูลวงขังของรถ รถคันนี้ไม่ต้องใช้ใบขับขี่ ความเร็วได้50 Bonjour ความเร็วได้50เนาะ ขับไปไหนก็ไปได้นะ แต่ขึ้นทางด่วนไม่ได้เนาะ เหมือนกับตอนนั้น <laughs> รีวิวน้องส้ม มีประกันมีใบคู่มือรถมีทุกอย่างนะ เหมือนกับรถใหญ่เลยแหละ ออกถนนใหญ่ได้ ไม่ต้องใช้ใบขับขี่ มีประกันรายเดือน จะจ่ายรายเดือนหรือจ่ายรายปีก็ได้นะ สวยไหม ดูสิความยาวของเขา ความยาวของรถประมาณ2 เมตรเนาะเอ นี่ข้างในรถเขา มีสองที่นั่งนะ เนี่ย มีสองที่นั่งเบาะหนัง ใหม่แกะกล่องเลยนะนี่ ออกมาเมื่อวาน เฮ้ย ไปเอามาเมื่อเช้านี่เองเนาะ เออ ออกมาเมื่อเช้านี่เอง เห็นไหมนี่ อันนี้เป็น เห็นไหมมีวิทยุ มีโทรศัพท์อะไรในรถด้วยนะ ในรถ เขาไม่ใช้ใบขับขี่เนี่ย มันจะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งนั้นเลย เป็นเกียร์ทั้งหมด เกียร์ออโต้ทั้งหมด ไม่ใช่เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวมาดูหลังรถเนาะ อันนี้คือข้างหลังรถ เปิด เห็นไหมนี่ เปิดท้ายรถ ดูมีสองท่อเลยนะ โอ้โห รถเขาแรงขนาดเลยอะ <laughs> ใช่สองท่อ อันนี้ข้างหลังรถนี่ใส่ของได้เยอะนะนี่ อันนี้อุปกรณ์
เวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไร
เวลาเกิดอุบัติเหตุ มีป้ายสี่เหลี่ยมเอาไปตั้งข้างหลังรถมีอะไรให้เขารู้ เขาก็มีแถมมา นี่แหละ ท้ายรถ เอ๊ะลองสตาร์ทดู เออ ไม่เอ็มองแกะกล่อง เดี๋ยวตอนถ่ายๆจะบอกเนาะว่าราคารถใหม่ราคาเท่าไหร่ ซื้อรถคันแบบนี้มาขับก็ดีนะ เราไม่ต้องไปสอบกฎจราจรนะ คือเสียงรถ จะเป็นเสียงแบบนี้แหละ คล้ายๆรถตุกๆบ้านเราอะ <laughs> รถคันนี้ใหม่เอี่ยมอองแกะกล่องเลยนะ เอามาเมื่อเช้านี่ ราคา 12,575 ยูโร เป็นเงินไทยก็440,000ดูสิ ถ้าบ้านเราก็ซื้อรถคันใหญ่ๆได้สวยๆเลยเนาะ รถไม่มีใบขับขี่เนี่ยมันแพง รีวิวรถไม่ต้องใช้ใบขับขี่ก็ไปไหนได้นะจ๊ะ บายบาย
ให้ตัว